สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile INFINITECOMBO นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับมีเปิดกล่องอั่งเปาด้วย ห้า จอนะครับ บัตรไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เขียว สี่ จอแล้วก็เทมปัสจีนแดง หนึ่ง จอนะครับไป ไปดูที่ จอที่หนึ่ง จอแรกนะครับ จอแรกได้เหรียญมาทั้งหมด หกสิบ เหรียญนะครับก็ ยี่สิบ กล่องเนาะ เศษกำไรไม่มีนะครับ ไป ยี่สิบ กล่องแรกนะครับ เราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับสำหรับกิจ นี้วันนี้ <laughs> ที่ผ่านมายังไม่มีอะไรดีๆนะ ที่แบบมีราคาแบบดีๆเลยอะยังไม่มีนะ อ่าไม่แน่ใจว่าแหวนพวกนี้มีถาวรหรือเปล่านะครับไม่น่าจะ มีมั้ง จอแรกเรียบร้อยครับเฟลนะ ไปดูจอที่สองครับ เราจะได้ใบอำชุดสักใบหรือเปล่านะครับ ตลอดกิจกรรมนี้ สี่สิบหกเหรียญนะ ก็สิบห้ากล่อง ไป รวมๆแล้วเราน่าจะได้เปิดวันละประมาณหนึ่งร้อยกล่องนะ ต่อวันนะ ซึ่งไม่ใช่น้อยๆนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ใบเลยก็ เออมันก็ไม่ได้แหละนะครับ ลุย โอ้ย เหนื่อยจังเลย เริ่มท้ออีกแล้วเริ่มท้ออีกแล้ว จอที่สามครับ ไม่มีเศษกำไรเลยนะ คือแย่มาก <laughs> เรทดรอปแย่มาก ยี่สิบกล่องนะครับ ลุย ใบ ไม่มี โอ้โหกิจนี้แบบยับยับเลยนะกิจเนี้ยผมว่านะ <laughs> เจาะก็ไม่ออกนะ ยิงเจาะก็ไม่ออกผมนึกว่าเจาะแดงจะออกง่ายซะอีก อะไรครับนี่ เศษกำไรหนึ่งอันนะครับจอที่สี่แล้ว เหรียญอยู่ไหนวะ สี่สี่เหรียญนะ สิบสี่กล่อง เอาจริงๆนะ คุ้มแค่ไอตัวหลักของเรานั่นแหละ ตัวหลักเราได้ลุ้นกันแตกประดับนะครับ อือหือ ได้แหวนเวทเดย์วงเดียว เจ๊งยับยับเลยครับ ดูที่จอหลักครับ จอหลักของเราน่าจะได้เปิดเยอะนะ เหรียญทอง สิบเจ็ด กล่องนะครับ ก็ได้กันแตกห้าเนาะ แล้วก็เหรียญเงิน แปดสิบสอง เหรียญนะครับ โอ้โห ดาบ เอ็ม สิบสี่ นะ เราไม่มีรู ถ้ามีรูน่าจะพอขายได้ นิดหน่อยๆนะ พอได้ค่าดันเยอะ แต่ว่ามันไม่มีรู น่าจะไม่ได้ <laughs> น่าจะขายไม่ได้ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรเลย ของดีๆก็ไม่มี เดี๋ยวขอ ขอให้มันจบก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันถึงห้องบอลแล้วนะครับ ถึงห้องบอลแล้วอืม ไม่มีอะไรจริงๆ ยับมาก <laughs> ยับจริง จิบกาแฟกันนะครับทุกคนในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มกิลด์ผมนะ <laughs> เขาแบบได้ของดีกันเบิ่มๆนะ <laughs> มีแต่ผมคนเดียวที่ไม่ได้อะไรสักอย่างนะ ของ drop ก็ไม่ได้นะ เปิดกล่องก็ไม่ได้ อะไรนะครับเนี่ย โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรม กันแตกเขาก็ได้กันแตก เอฟ กันแตกขนทองอะไร เรามีแต่กันแตกขนเงินกันแตกขัดนะ <laughs> อะไรกันครับ เรียบร้อยนะได้หินขาว <laughs> คุ้มค่าแก่การรอคอยยิ่งนัก ไป เดี๋ยวนี้เปิดกล่องประดับก่อนแล้วกันนะครับ เปิดกล่องประดับก่อน รู้สึกว่าถ้าเปิดก่อนเหมือนจะได้ของดีนะความรู้สึกอีกแล้ว รู้สึกอีกแล้วนะ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวขอข้ามหินก่อน ช่วงนี้ไม่ได้บอทเลยนะ ไม่ <laughs> ได้บอทใจเขียวเลยนะ ช่วงนี้ก็เทมปัสจีนแดงรัวๆ เราต้องกอบโกยประดับกันแตกไว้เยอะนะ ส่วนจะได้บวกไม่ได้บวกอีกเรื่องหนึ่ง ห้ากล่องนะครับ กันเอฟ กันเอฟ บึ๊บ เอ่อ <laughs> ได้ขัดหนึ่งครับ ขนดำสอง แล้วก็ขนเงินสองนะ ถือว่าแย่มากอีกแหละ ไม่ได้อย่างอื่นเลย ขนทองยังไม่เคยได้นะ กันแตกเอฟยังไม่เคยได้นะ คือได้แต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ เหนื่อยจังเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวหมดกิจเราคงจะได้อะไรดีบ้างแหละ คงจะได้บวก เอฟ สักอันแหละ อั่งเปาเงิน ยี่สิบเอ็ด กล่องครับ ไป โอ้โห ยี่สิบเจ็ด กล่อง ยี่สิบเจ็ด กล่อง ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีจริงๆ เรียบร้อยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ยับตามเคยนะครับ เดี๋ยวมาอ่านให้ดูใหม่วันหลัง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ